สวัสดีครับ ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลง วันนี้ผมจะมาเยียะเมนูต๋ำเตาใส่น้ำปู๋ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผม วัตถุดิบหลักของเฮา เตาครับ เตาหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดเนาะ อันนี้ผมล้างทำความสะอาดนะครับ บีบเอาน้ำมันออกหื้อนักตี้สุดเนาะ หื้อมันแห้งๆ จี้ครับ ต๋ำเตามีหลายสูตรนะครับ วันนี้มาผ่อสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงเนาะ ต๋ำเตาใส่น้ำปู๋ครับ ใส่พริกแห้งคั่ว เผ็ดหอม สุดยอดครับ บะเขือแจ้ครับ บะแขว้งขมนะฮะ เครื่องพริกต๋ำเตาสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ เริ่มจากหอมเตียม พริกแห้งจี่ พริกแห้งคั่ว พริกแห้งหิงไฟนะครับ หื้อมันหอมๆ เนาะ ใส่ข่าตวยครับ เกลือ ชูรส ทีเด็ดครับ น้ำปู๋ครับผม ป๋าครับ ป๋า ใส่ป๋าทุกอย่างได้หมดนะครับ บางคนก็เอาไปต้มเนาะ ป๋าดุก ป๋าหลิม ป๋านิลก็ได้ครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีป๋าสะเด็ดครับ ป๋าสะเด็ดนี่ก็เอาไปเผาครับ <laughs> เอาไปจี่จ๋นมันไหม้จี้ครับเนาะ จ๋นมันหอมจี้นะครับ ป๋าสะเด็ดครับวันนี้ ส่วนผักกับนะครับ มีผักมาหยังก็เอามากับเนาะ ตึงผักสด ผักลวก ผักนึ่งก็ได้ครับ จัดแจ๋งแป๋งเตรียมวัตถุดิบรอไว้ก่อนครับ เริ่มจากป๋าสะเด็ดจี่เนาะ แกะเอาจิ๊นมันครับ โอ้ย อย่างมันครับนี่ดู ตึงมันตึงไข่ครับดู เดี๋ยวไข่เก็บไว้กิ๋นเนาะ ไว้แกล้มน้ำสมุนไพรครับไข่ ส่วนจิ๊นมันนี่เดี๋ยวก็ลอกเอาตี้ไหม้ๆ มันออกนะครับ ป๋าสะเด็ดก้างมันนักนะครับ ก็ต้องใจ๊ความพิถีพิถันในก๋านใส่นิดนึงเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอามะเขือแจ้มาซอยไว้ครับ ซอยเสร็จ เอาไปล้างน้ำ เอาเม็ดมันออกหื้อหมดเนาะ ซอยเสร็จ เอาไปล้างเม็ดตังในมันออก หื้อได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นจัดก๋านกับบ่าแขว้งต่อครับ บ่าแขว้งก็ บ่าแขว้งขมนะครับนี่ เอามาเด็ดเนาะ เอาก้านมันออกครับ บ่าแขว้งขม บ่าเขือแจ้ จัดก๋านไว้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าว่าใผมักหอมแดง จักไคร้นะครับ ก็เอามาซอย เตรียมใส่ไปพร้อมกับขั้นตอนนี้เลยเนาะ แล้วแต่คนมักคนชอบครับ แต่ว่าวันนี้ผมบ่ได้ใส่เน่อ ตี้บ้านผมบ่มีใผมักเนาะ เตานะครับ เอามาซอยก็ได้เนาะ หรือว่าจะเอามาลาบก็ได้นะครับ ของผมซอยประมาณนี้ปอละ เดี๋ยวเฮาไปต๋ำอยู่เนาะ ต๋ำเครื่องนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือตี้ผมแนะนำไว้เนาะ หอมเตียม พริกแห้งคั่ว พริกแห้งจี่ พริกแห้งหิงไฟนะครับ อันนี้ต้องใส่นักๆ ครับ ต๋ำเตาต้องเผ็ดๆ ถึงจะลำเนาะ ประมาณนี้ ข่าครับผม ชูรส ต๋ำหื้อแหลวเลยครับ แล้วก็ต๋ามด้วยป๋าสะเด็ดตี้เฮาจัดก๋านไว้นะครับ ป๋าสะเด็ดก็ต๋ำเบาๆ หื้อเข้ากับพริกเนาะ แล้วก็บ่าแขว้งขมครับ บ่าแขว้งขมเนี่ยไปนูดเนาะ นูดหื้อมันหมอกมันแตกอะครับ แล้วก็ใส่น้ำปู๋ลงไปครับ หอมๆ นะครับ ถ้าใส่น้ำปู๋เนาะ เสร็จแล้วก็เตาครับ เตาตี้ผมซอยไว้เนาะครับเนาะ บะเขือแจ้ครับ ต๋ำผสมหื้อเข้ากั๋นแหมรอบครับ ก็นี่หื้อมันเข้ากั๋นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ พี่น้องนะ หอมน้ำปู๋ครับผม ไป เดี๋ยวเราไปตักชิมกั๋นเลย น้ำสมุนไพรจักเข้าลงเหียสักคาครับ มา มาครับ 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 ปี้น้องอา มาจิมต๋ำเตาสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผมครับ หอมน้ำปู๋ขนาดครับนี่ มา หอมป๋าสะเด็ดจี่ด้วยครับ สุดยอด หอมน้ำปู๋ หอมป๋าสะเด็ดจี่ หอมพริกแห้งตี้เฮาเอาไปคั่วแล้วมาต๋ำเนาะครับเนาะ เนี่ย เข้มข้นครับ สุดยอด เหมาะ กับบ่าแข้งขมฮะ จั่วนะครับเนาะ ขมมากฮะ ถ้าได้ปู๋จี่ผมว่าทำสุดยอดนะครับเนาะ นี่นะ เหมาะ มันต้องเผ็ดๆ ครับ ลำสุดยอดเลยต้า ไข่ต้ม เอาละครับ ถ้าหากคลิปนี้ถูกใจ๋ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเอาหยังมากิ๋นแลงด้วยนะครับเนาะ ต๋ำเตาต๋ามคำขอครับ หลายท่านขนาดเนาะ ขอเข้ามาครับ วันนี้จัดหื้อแล้วเน่อ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลง สุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ หอมน้ำปู๋แล้วก็มันหนัวครับ แล้วก็เผ็ดสุดยอดครับผม เหมาะ เหมาะ ไปแล้วครับ